ก็เรียนอาจารย์ประจำวิชานะครับพวกผมก็จะนำเสนอการให้คำปรึกษานะครับเรื่องเรียนจบเพื่อนไม่จบนะครับก่อนอื่นนะครับพวกผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมนะครับนายศตคุณเมืองวงศ์นะครับรหัสนักศึกษาหกหกหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองสามนะครับเป็นผู้ให้คำปรึกษาครับผม
ผมนายชิษณุพงษ์วงศ์เขาครับรหัสหกหกหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งครับเป็นผู้รับการปรึกษาครับ
ครับผมนายสุรยุทธ์ไทยเหนือรหัสหกหกหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสองหกนะครับรับบทเป็นผู้สังเกตครับผม
ก็ก็เริ่มการสนทนาตอนนี้เลยนะครับผม
ครับตัวอย่างสถานการณ์นะครับ
สวัสดีครับครูวันนี้มาขอคำปรึกษาเรื่องเพื่อนเรียนไม่จบครับ
สวัสดีครับอ้าวเราชื่ออะไรครับ
ชื่อเคสครับ
เคสใช่ไหมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องความรู้สึกหลังจากเรียนจบใช่ไหมครับหรือว่า
ครับ ครับผม
หรือว่าครูอยากให้คุณรู้สึกสบายใจที่จะพูดนะครับ
เอ่อรู้สึกสับสนและผิดหวังนิดหน่อยครับเนี่ยที่เพื่อนบางคนเรียนไม่จบครับ
แล้วแล้วเคสอะรู้สึกยังไงอะเมื่อเห็นเพื่อนเรียนไม่จบแล้วแล้วเคสมีความรู้สึกกังวลยังไงหรือว่าความรู้สึกอื่นๆที่ร่วมกันด้วยไหมครับ
บางครั้งก็รู้สึกผิดหวังบางครั้งก็สงสารเพื่อนนะครับ
ครูอาจจะรู้สึกผิดหวังนะครับแล้วก็เพราะอยากให้เพื่อนมีความประสบความสำเร็จไปกับพร้อมเคสด้วยใช่ไหม ครูอยากถามว่าแล้วเคสอะต้องการคำแนะนำในการปรับตัวหรือว่ารับมือความรู้สึกนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เข้าใจแล้วครูอยากให้แบบว่าช่วยจัดการความรู้สึกก่อนแล้วก็วางแผนว่าจะสนับสนุนเพื่อนอย่างไรนะ
ครับผมอยากเรียนรู้แบบวิธีที่ทำให้ไม่เครียดและยังสนับสนุนเพื่อนด้วยนะครับ
อะครูจะให้มาลองวางแผนกันแล้วก็ครูอยากให้อยากเริ่มป้องกันปรับตัวเองก่อนหรือการช่วยเพื่อนก่อน
เอ่ออยากเริ่มจากการปรับตัวเองก่อนครับ
อ๋อโอเคครับครูอาจจะมีตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองมีความสุขกับความสำเร็จของตัวเคสนะเช่นพร้อมกับวิธีสนับสนุนเพื่อนโดยไม่เครียดนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเคส มีความปรับตัวเองแล้ว เคสมีความแบบสนับสนุนให้เพื่อนแล้วโดยที่ไม่เครียดแบบเคสจะมีความรู้สึกแบบว่า ดีขึ้นหรือยังหรือว่ายังไง
ครับอ่ารู้สึกมีกำลังใจเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ
ก็ โอเคครับก็วันนี้ พวกเราอ่ะพูดจบครบทุกประเด็นแล้วเนาะแล้วก็ครูจะสรุปว่า เคสอาจจะมีมุ่งเน้นตัวเองนะและวางแผนสนับสนุนเพื่อนอย่างสมดุลนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับผม จากการสรุปของผู้สังเกตนะครับ ข้อสรุปจากผู้รับคำปรึกษานะครับ ผู้รับคำปรึกษาเราจะเห็นได้ว่าจะแสดงความรู้สึก สับสนผิดหวังและสงสารเพื่อนที่ยังไม่จบครับต้องการคำแนะนำในการปรับตัวและวิธีการจัดการความรู้สึกที่ไม่สบายใจครับมีความตั้งใจที่จะสนับสนุนเพื่อนโดยที่ไม่ทำให้ตัวเองเครียดเกินไปครับสามารถสื่อสารความต้องการได้ชัดเจนเมื่อผู้ให้คำปรึกษาถามคำถามแบบปลายเปิดครับ ส่วนจากที่สังเกตผู้ให้คำปรึกษานะครับ จะใช้เทคนิคการใส่ใจ ฟังและสะท้อนความรู้สึกของผู้รับได้อย่างเหมาะสมครับสรุปและตีความปัญหาของผู้รับอย่างถูกต้องทำให้ผู้รับเข้าใจตัวเองมากขึ้นช่วยวางแผนแนวทางแก้ปัญหาทั้งการปรับตัวเองและการสนับสนุนเพื่อนใช้ทักษะการสรุปความและให้กำลังใจนะครับปิดการให้การศึกษาชัดเจนครับขออภัยครับปิดให้การศึกษาได้ชัดเจนครับ ส่วนข้อสังเกตเพิ่มเติมที่ผมได้สังเกตนะครับผู้รับคำปรึกษานะครับตอบสนองต่อคำถามและการสะท้อนกลับของผู้ให้คำปรึกษาได้ดีครับผู้ให้คำปรึกษาใช้ทุกขั้นตอนการให้คำปรึกษาครับเป็น เป็น Explore Understand Pain แล้วก็ Terminate ได้อย่างครบถ้วนครับ การสนทนาเป็นไปอย่างสุภาพมีความเข้าใจและให้ความมั่นใจแก่ผู้รับครับ ส่วนสรุป ปิดท้ายนะครับผมการให้การปรึกษานี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ทักษะการให้คำปรึกษาอย่างครบถ้วนครับโดยผู้ให้คำปรึกษาช่วยให้ผู้รับเข้าใจความรู้สึกของตัวเองลดความเครียดจากสถานการณ์ มีแนวทางชัดเจนในการจัดการตัวเองและสนับสนุนเพื่อน รู้สึกมีกำลังใจและความมั่นใจหลังการปรึกษา กระบวนการให้คำปรึกษาครับในครั้งนี้ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจของตนเองและความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับกลุ่มพวกผม จบการนำเสนอแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ